สวัสดีครับทุกคน วันนี้พ่อไม่สบาย เลยขอเป็นคนนั่ง ได้จ้างโชเฟอร์มาขับใหม่นะครับ มีให้ทางตรงอย่างเดียวครับ นี่ขับอยู่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไป
แต่พ่อนอนไม่หลับ
ฮะ
เพราะว่าพ่อแบบไม่สบายใจ
ต่อไปก็ มีเวลาก็จะเอาเข้า โรงเรียนสอนขับเพื่อให้เขาสอนกฎจราจรทักษะหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้ก็คือ ใช้ทักษะประสบการณ์ที่นั่งไปกับพ่อ
หนูจอดที่ของพ่ออีก
จอดนิ่มอยู่ สำคัญตอนแซง กับ สภาวะฉุกเฉินอยู่กับลูกตัดสินใจว่า ตัดสินใจ
ปาดหน้าเขา
จะสวิสวะปาดหน้าได้สวยงามได้ดีเหมือนพ่อไหม
น้อยๆพ่อก็เอา
เอาแล้วพ่อดีไหมพ่อปลอดภัยไหม
เป็นกลัวไง
<laughs> คนขับเขารู้ไงเขารู้ว่าเบรกมันเป็นยังไง ระยะมันเป็นไงคือขับไปขับไปเดี๋ยวประสบการณ์มันจะทำให้เรารู้กำหนดกฎเกณฑ์เองว่า แค่นี้เราถึงเราได้อยู่นะประมาณเนี้ย ฝีเท้าเราก็จะอยู่กับ ความสามารถอันว่ารถเรา ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ พ่อกินยานอนหลับแล้วครับ